ผมพามาแก้แค้นต้นนี้เนาะ โดนโดนโดนพี่น้องโดนโดน ครับ บนจะมานะพี่โดนหางน้อยเดียว เอาโดนโอ้นึกว่าไม่โดน ปลาช่อนครับโดนไหม ทำไมไม่เหมือนโดนวะ นะครับผมพามาแก้แค้นต้นนี้เนาะ มาแต่เช้าเลยนะครับผมจอด นี่หมายแรกเลยนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยตรงนี้ เดี๋ยวผมพามาแก้แค้นครับ จะเจอตัวไหม ต้องลองลุ้นกันครับ หมานไหมวันนี้ โดนโดนโดนพี่น้องโดนโดนไปแล้วปล่อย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  โดนโดนโดนพี่น้องโดนโดนไปแล้วปล่อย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 โอ้ โอ้อยู่ลึกๆ โอ้ นึกว่าบ่โดน ลึกๆเลย เดี๋ยว ปล่อยไปก่อน แก้แค้นสำเร็จบ่นี่อยู่บ่ <laughs> อยู่ในป่า อยู่บ่เนาะ เหยียบตัวนี้ครับ อยู่ครับอ๋ออยู่ โอ้ปลาทู โอ้อยู่ครับสงสัยได้ลงเอาเด้อนะ โอ้โห โอ้ใจเย็น ผมก็ค่อยใจเย็นเลี่ยงครับ น้ำมันใสแล้วก็ เห็นแต่ อยู่ลึกๆนะครับผม แก้แค้นสำเร็จแล้วครับหลังนี้ครับมองที่ ผมกำลังสิยิงพอดี นายสุธาโทรมาหรือผู้ใดโทรมาผมจำไม่ได้นะครับมองนี่แหละผมเลยพามาแก้แค้นครับนี่ได้ยิงแล้วโดนแล้วครับ โอ้ มือนั้นผมก็ว่าเอ้ยปล่อยมันลอยไปลอยมา กะสิแบบใจเย็นๆจะค่อยยิง ถ่ายได้ยิงแล้วครับผมเอาเดี๋ยว จังถ่าไปเบิ่งตอนลงไปเอาเด้อครับเด้อ จักสิได้บ่ได้ดอก นี่ครับ อุ้ย ใส่วัน3 ลูกครับเยี่ยมเด้ ไซส์กำลังทอดครับ แก้ว Nope. อุ้ยไม่โดนแม่มันหันหลังให้ มันหันหลังให้ โอ้ย ก็ยังจะโดน มันโดนเลย มันโดนเลยเอ้าโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ตัวใหญ่ดิ โอ้ อยู่ลึกมากเลยครับ โอ้ตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่ ปลาทับทิมว่ะ โอ้ยไปโดนหาง อุ้ยโดนหางโดนหางครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอุ้ยโดนหางโดนหาง อุ้ยไม่ได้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 ใจเย็น โอ้ปลาทับทิมใหญ่ โดนหางหน่อยเดียว อุ้ยลมก็ลม ลอยล่องไปล่องมาอยู่ ซุ่มๆผมก็ว่าอะไร ไม่เป็นไรครับใกล้ๆไม่เป็นไร ครับ
เป็นยำกระดาน
โอ้ย เสียดายมัน
นั่งตรงนานก็จะได้มันนะ
<laughs> ผมก็นึกว่าจะแห้งแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น บอกปลาใจเย็นเย็น <laughs> บอกปลาใจเย็นเย็น
โน่นข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หนูไม่มีสวิงตักอะแก
ไม่ละแม่ คือไหนไหนไหน ดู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  ไหนไหนไหน โอ้โห ตัวอยู่ไหนเอ่ย อ้าว อยู่ตรงไหนล่ะพ่อ อุ้ยใจเย็นพ่อใจเย็น อึบขึ้นมาเรียบร้อยโอ้ย เอ้ยเกือบไม่ได้ โดนหางนิดเดียว โอ้ยเดี๋ยว บนจะหมานะพี่โดนหางน้อยเดียว เจ้า โลกว่าแน่นอน เนี่ย นี่สามตัว เอามาอยู่เลยตรงนี้ โอ้ยตายแล้วมันอยู่นี่เนี่ยเห็นแต่ส้มๆเนี่ย จะยิงโดนไหมล่ะแม่ ทำไมไม่อยู่ตรงนี้วะ พวกมึงเนี่ย โอ้ย โอ้ยเข้าไปในป่าแล้ว <laughs> เข้าไปในป่าแล้ว ทำไมมันมาวนเวียน โอ้ยไม่โดน โอ้มันตัวใหญ่ตัวนี่แม่ เอาโดนโอ้นึกว่าไม่โดนโดนอยู่ <laughs> โอ้มันตัวใหญ่ตัวนั้น เฮ้ยเรานึกว่ามันตัวเล็กโอ้มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ครึ่งโลนู่นนะ โอ้นู่นนะ อุ้ยนอกเลย อุ้ยทับทิมใหญ่ ครึ่งโลครึ่งโลแต่สู้ตัวแรกไม่ได้ เป็นว่า ต้นนี้ได้ปลาทับทิม2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เจอหลายตัวอยู่เนาะแต่ว่าน้ำมันแดงมันขุ่นครับเนี่ย เห็นลางๆส้มๆลางๆเลยครับ ถือว่าฟุกไปนะครับผมที่แรกผมว่าจะถอดใจกลับแล้วเนาะ <laughs> แต่มองไปเห็นบดีส้มๆเหลือไปเห็นบดีครับ แต่ถ้าเป็นปลานิลมันมองไม่เห็นเด้อพี่น้องนี่มันขุ่นครับมันน้ำนาลง เป็นปลาทับทิมเฉยๆนะมันก็เลยมองเห็นเนาะงั้นว่ากลับบ้านไปดูผลงานที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อไป มันก็ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงพอดีเลยครับไป เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยมืดตึ๊บมาเลยพี่น้องเห็นมัน <laughs> ไปครับผมลง ตรงนี้มองไม่เห็นแล้วมันไม่แดดแล้วมันต้องแดดครับ ปลาช่อนครับโดนไหม ทำไมมันเหมือนโดนวะ เอาโดนครับโดน ใหญ่ดูใหญ่ด้วยอุ้ย กำลังจะลงต้นไม้เลยครับนี่ อุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย โอ้โห ดูตรงไหนนู่น ผมกำลังจะลงเด้นี่ โดนดีไหมเนี่ย โอ้ตัวเบลอเลยโอ้หนักอื้อเลย โอ้โดนดีโดนดีครับ โอ้โห นี่แหละมือสีบาน ป้าเป็นโล โอ้ยเป็นโลครับ แก้วโอ้มือสีบานครับกำลังสีลง โอเคนะครับเอาเป็นว่ากลับบ้านดีกว่าครับผมไปหมานเสย <laughs> นึกว่าจะไม่หมาน ได้ปลาทับทิมนี่คือหมาน <laughs> ฮอดบ้านแล้วเด้อนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะครับผมเนาะขับรถเลนมาเรื่อยๆนะครับผมโอ้หมานเสยครับ บ่ขึ้นไปสมานนะครับเพราะว่า เมื่อนี้ผมออกกะมาเนาะเหตุงานเขากลางคืนนะครับว่า นะครับพอเลิกงานแล้วผมก็ เตรียมของรอสว่างเนาะนะครับตอนออกกะเสียผมสิบ่ค่อยไปไกลนะครับตอนไปผู้เดียวผมก็เลาะอ้อมแอมแถวบ้านเท่านี้แหละนะครับผม หมายแรกที่เฮาไปก็คือ ตรงบางอย่างเด้อพี่น้องแถวแถวแก้มลิงบางอย่างนะครับผม มองที่ ผมไปเมื่อไอ้ที่ว่านวัดมหานะครับคลิปนั้นนะครับผมที่นี่ ผมไปพ้อไว้ครับแต่ว่ามันบ่ได้ยิงครับโอ้ผมสูแท่งพอที่นี่ผมก็เลยไปแก้มือนะครับนี่ นะครับใส่ประมาณ3 โลนะครับ3 โลนิดๆนี่แหละพี่น้องนะครับผม เป็นน่าจะเป็นตัวผู้เด้อตัวนี้ครับเพราะว่ามันผมเห็นมันเกี่ยวกันอยู่4ตัวครับผมไม่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวผู้ตัวแม่ตัวยังมันอยู่ร่วมกัน4ตัวนะครับมันเขียวไปเขียวมาอยู่นะครับผมที่นี่ผมก็ได้ยิงเลยตัวหนึ่งกับไม้แตกเลย <laughs> ที่นี่ก็ลงเอาแล้วก็ ย้อนกลับขึ้นมานะครับมาเบิ่งยวน มองที่เขายิงได้ปลาทับทิมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมไอ้ยวนสะพานปากขวัญเนาะนะครับผม เนี่ยโอ้ปลาทับทิมผมได้เลยพี่น้องนี่ ครับโอ้สุดยอดเลยครับแห้งๆครับ ซ้ำๆกันครับตัวที่แล้วเลยนะครับน่าจะโลครึ่งได้อยู่คิดว่านะครับแต่ก็อันนี้ ใส่น่าจะประมาณครึ่งโลนะครับ2ตัวโลกว่าอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นอ้วนๆนะครับเป็นปลาถ้าปลาคลองธรรมชาติเนาะปลาคอใหญ่ครับ <laughs> กำลังสิลงจากต้นไม้นะครับผม ยังได้เห็นคูขึ้นมาผมว่าน่าจะไข่ความนะตัวนี้เนาะ นะครับรวมๆแล้วอยู่นี่มื้อนี้ก็จะได้ประมาณจัก5 โลกว่าๆพุ่นละครับผมว่าเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะมานี่เก่านะครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกด งานของนักแม่นมั่วไว้นำกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ออกไปผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อที่แรกนะวิทย์ก็โทรมาหาผมอยู่ว่าสิมานำนะครับที่นี่ ผมว่าบ่ได้รับโทรศัพท์ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นั่นบ่ได้ยินเสียงพร้อมแล้วนะครับผมก็เลยต้องขอโทษขออภัยเด้อนะมิเด้อบ่ได้รับโทรศัพท์ครับบ่ได้ออกมานำหันจ่อยนะครับผมมาผู้เดียว <laughs> ขี้โกงมื้อนี้ขี้โกง <laughs> นะครับฝากกดติดตามผลงานนำเด้อนะครับผมฝากกดติดตามคลิปหน้าครับนำครับว่าสิพาไปไสสิพาไปหมวดทางไหนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นักแม่นมั่วขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ